ไปเลี้ยงตามที่ต่างๆ แล้วก็อาจจะต้องตรวจตั้งแต่ในเรื่องของอาการชานะถ้าชาที่หนึ่งก็จะแสดงว่าเป็นระดับหนึ่งชาอีกที่หนึ่งก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ด้านที่สองก็คือดูลักษณะของความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ ถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงก็จะเป็นมัดๆตามเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นสมมติถ้าเกิดเราดูแล้วโดยทั่วไปเนี่ยถ้ามีการอ่อนแรงแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงมีการชาตรงบริเวณนั้นก็อาจจะสงสัยว่ากระดูกสันหลังที่ไปกดทับก็คงเป็นตำแหน่งนั้น
ครับผมเอ๊ะจากอาการแบบนี้เวลากดทับเนี่ยมันมักจะกดทับข้างเดียวหรือสองข้างฮะ
เป็นได้ทั้งสองอย่างก็คือข้างเดียวก็ได้แล้วก็สองข้างก็ได้ในเวลาเดียวกันนะ
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้มาเช่นปวดร้าวลงขาสองข้างเลยเนี่ยก็แสดงว่าก็คือกดทั้งสองข้างเลย
ครับผมถ้าท่านผู้ชมฟังแล้วนะฮะมีอาการคล้ายๆแบบนี้ฮะ
ครับ
ยังพอจะมีการวินิจฉัยอะไรได้ฮะที่พอจะบอกว่าเราใช่โรคนี้หรือเปล่า
คือจริงๆแล้วทั้งประวัติแล้วก็การตรวจร่างกายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ 100% แล้วว่าเป็นลักษณะของกระดูกหลังเสื่อมกดทับเส้น แต่ว่าการที่จะให้แน่ใจเพิ่มเติมก็อาจจะต้อง
ครับ
ก็คือภาพเอ็กซเรย์หรือว่าการทำคลื่นแม่เหล็กครับลักษณะ2อย่างนี้ก็คืออันที่1ก็คือเป็นการคล้ายๆกับยืนยันว่าเราได้มีการวินิจฉัยที่ถูกต้องแน่นอนแล้วก็ตรงตามระดับตรงที่เราตรวจพอดี
ครับ
อันที่ 2ก็คืออาจจะต้องหาสาเหตุอย่างอื่นด้วยนะเพราะว่ากระดูกหลังเสื่อมที่เส้นประสาทถูกกดเนี่ยไม่ใช่อาจจะมาจากกระดูกหลังเสื่อมอย่างเดียว
ครับ
โดยเฉพาะในคนผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมาจากอย่างอื่นได้ เช่นเป็นเนื้องอกเป็นวัณโรคในกระดูก
อืมครับ
หรือว่าเป็นการติดเชื้ออื่นๆ อันนี้อันตรายกว่ากระดูกกดทับเส้นอีกนะเพราะฉะนั้นสมมติถ้าเกิดได้ไปทำเอ็กซเรย์หรือว่าทำ
อ๋อครับ
MRI การทำคลื่นแม่เหล็กเนี่ยก็จะเห็น จากตรงบริเวณนั้นด้วยว่ากระดูกนั้นมีลักษณะของการเสื่อม หรือว่ามีการทำลายของกระดูก มีการติดเชื้อหรือว่ามีอะไรมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกระดูกหลังเสื่อมอย่างเดียวเนี่ย ในการเอ็กซเรย์อย่างเดียวก็จะเห็นแค่กระดูกอย่างเดียว ก็คืออาจจะมีพวกหินปูนเจาะเยอะๆอะไรเนี่ยครับแล้วก็อาจจะมีกระดูกเคลื่อนนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้บอกอะไรมากขึ้น
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะบอกได้ชัดเจนก็คือการทำ MRI
อืมครับ
การทำคลื่นแม่เหล็กเนี่ยจะเห็นทั้งกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกทั้งเส้นประสาทก็จะเห็นการกดทับในแต่ละตำแหน่งร่วมด้วยก็เป็นการยืนยันของการที่จะบอกได้ว่าเป็นกระดูกหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาท
ครับผมและถ้าท่านผู้ชมที่อายุสัก30กว่านะครับแล้วก็มีอาการปวดหลังบ้างแต่ว่าชาหรือว่าอ่อนแรงเนี่ยไม่ชัดเจนแล้วกลัวเป็นโรคเนี่ยผมจะมาทำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเลยได้ไหมฮะ
คือจริงๆแล้วก็คงต้องลักษณะของการตรวจร่างกายแล้วก็จากประวัติที่ดูก่อนแล้วก็ถ้าสงสัยว่าเป็นลักษณะการปวดร้าวลงขาชาขาธรรมดาแล้วอาการค่อยๆเป็นอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นลักษณะของจากกระดูกหลังเสื่อมแล้วไปกดทับเส้นธรรมดาก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรก็แค่ทานยาหรือว่าการพักหรือว่ารักษา แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสงสัยว่าจะเป็นอย่างอื่น เช่นอย่างที่หมอบอกเมื่อกี้เป็น
ครับ ครับ
ทั้งกระดูกกดทั้งเป็นกระดูกติดเชื้อหรือว่าเป็น เป็นเนื้องอกในกระดูกหรือไม่ก็อาจจะสงสัยคือในกรณีที่จะทำอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อว่า
ครับ
จะต้องผ่าตัดแล้ว
อ๋อเพื่อดูความรุนแรงหรือยังไงฮะ
ใช่ว่าจะดูว่ามีกี่ระดับเพราะบางทีตรวจร่างกายเนี่ยตรวจได้ไม่ชัดเจนนะบางทีพลาดไปอีกหลายๆระดับที่ไม่ได้ดูเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ดูหมดทุกอย่างเนี่ยก็จะได้วางแผนว่าจะได้เข้าไปผ่าตัดตรงจุดไหนจะต้องใช้เครื่องมือเข้าไปยึดเกาะกระดูกอะไรด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับ ก็แสดงว่าถ้าคนที่เป็นไม่มากหรือคนปกติจะมาเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่
พี่ว่าคง ไม่ได้ประโยชน์แล้วก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะเพราะถึงเอ็กซเรย์แล้วก็ถ้ามีกระดูกกดทับจริงตามอายุแค่นั้นก็รักษาก็ให้ยาไปทานเหมือนกันก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่า
ครับ
พอถ้าเป็นเยอะขึ้นถ้าจะต้องผ่าตัดก็ต้องมาทำอีกรอบหนึ่งซึ่งก็เสียค่าใช้จ่ายเปล่าๆเพราะว่าค่าทำแต่ละครั้งก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ครับผม ครับผมอ้าวในกรณีที่เราสรุปแล้วบอกว่าผู้ป่วย มีอาการแบบนี้นะครับเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วก็กดทับเส้นประสาทในเรื่องของการรักษานะ
ครับ
มันแยกเป็นกี่กลุ่มกี่อะไรฮะ
ส่วนใหญ่การรักษาที่มาโดยทั่วไปก็คือการรักษาแบ่งเป็น2กลุ่มนะกลุ่มหนึ่งก็คือไม่ผ่าตัดนะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการผ่าตัด
ครับ ครับ
การไม่ผ่าตัดเนี่ยก็อาจจะเริ่มจากการทานยาลดการอักเสบอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าเวลาเส้นประสาทที่ถูกกดเนี่ยจะทำให้เส้นประสาทเหล่านี้มีการอักเสบขึ้นมาการรักษาก็คือให้ยาเนี่ยเข้าไปลดการอักเสบไม่ว่าจะเป็นยาแก้อักเสบทั่วไปยาคลายเส้นแก้เข็ดปวดเมื่อยยาแก้ปลายประสาทอักเสบแม้กระทั่งยากันชักเลือกยาภาวะซึมเศร้าก็จะช่วยลดอาการปวดของพวกนี้ได้นะ
ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าก็คือต้องขึ้นอยู่กับแต่ละอายุแต่ละกลุ่มคนที่เข้ามาว่าเขาได้ยาอะไรมาก่อนแล้วแล้วเราก็ต้องค่อยๆปรับไปมากขึ้น
ครับผมนี่คือกลุ่มที่ใช้ยา
ใช้ยา
เป็นไม่มากใช่ไหมฮะถึงจะใช้ยาได้
ใช่ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นมากมากไม่มากเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ยาหมด ทุกคนไข้ก่อนในกรณีที่คนไข้เข้ามาเป็นครั้งแรก
ก็แสดงว่ายานี่ช่วยประคับประคองเรื่องของอาการ
ใช่ก็คือช่วยลดอาการอักเสบ
แต่ไม่ใช่ว่ากินยาเพื่อให้กระดูกที่เสื่อมนี่กลับเป็นปกติ
อ๋อ ใช่กระดูกก็คือยังเสื่อมไปเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วในการที่เป็นกระดูกหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาทเนี่ยการที่จะหายเองเนี่ยส่วนใหญ่ประมาณ
ครับ
2-5 ปีนะจะหายไปเองได้เพราะฉะนั้นในการรักษาด้วยยาเนี่ยก็คือแค่ลดอาการอักเสบของเส้นประสาทที่ออกมาแต่ว่ากระดูกพวกนี้ถ้าเราไม่ได้ไปใช้งานเยอะไม่ไปบิดตัวก้มหลังยกของหนักนั่งนานๆอะไรพวกนี้จะค่อยๆหายไปแล้วก็จะเชื่อมติดปกติแล้วก็จะไม่กดทับเส้นก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าต้องใช้เวลา 2-5 ปีขึ้นไป
ครับผม
เพราะฉะนั้นในคนทั่วไปเนี่ยก็คือถ้าทานยาแล้วก็ประคับประคองอย่างที่หมอบอกได้เนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นเองไม่ต้องผ่าตัดแต่ว่าจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคิดว่าไม่ไหวแล้วนะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันมากเดินไปก็ปวดทำอะไรนิดนึงก็ปวดแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือทานยาแล้วก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะยาพวกนี้มีผลข้างเคียงเยอะโดยเฉพาะยาแก้อักเสบกัดกระเพาะบางคนทานไปเรื่อยๆบางคนกระเพาะทะลุบ้างอาเจียนเป็นเลือดบ้าง
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ไปอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นกลุ่ม2กลุ่มนี้บางครั้งก็ทนไม่ไหวก็ต้องมาผ่าตัดครับ
ครับผมคราวนี้พอพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยการผ่าตัดมีแยกรายละเอียดไหมฮะว่าผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่หรือวิธีการโดยคร่าวๆยังไงฮะ
คือถ้าหลักการโดยทั่วไปถ้าจะผ่าจริงๆก็คือถ้ามีกระดูกกดทับเส้นก็เอากระดูกตรงส่วนบริเวณที่กดทับนะออกนะ แล้วก็เวลาถ้าเอากดทับออกเส้นประสาทก็จะไม่ถูกกดอาการก็จะหายไป แต่ว่าปัญหา
หมายถึงบริเวณตรงไหนฮะเหมือนตรงนี้
ตรงนี้ครับก็คือตัด
สมมติ ไอ้ตรงนี้เป็นหินปูนหรือเป็นกระดูกหรือเป็นยังไงฮะ
เป็นพวกกระดูกที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับจากการเสื่อมของข้อหรือคนทั่วไปที่เรียกว่าเป็นหินปูนนะครับ
ในความหมาย ครับ อ่าครับ
ฉะนั้นหินปูนขึ้นระหว่างตรงนี้ก็จะรอบๆตรงนี้จะเห็นได้ว่าช่องนั้นแคบลงไปเพราะฉะนั้น
อ๋อก็คือเวลาผ่าตัดเราก็จะเอาบริเวณนี้ออก
ใช่เอาพวกนี้ออกหมดเลยนะครับแล้วก็แต่ว่าจะเข้าไปจริงๆก็คือจะต้องตัดตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ
ครับ
ตัดพวกนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นข้อที่เสื่อมแล้วก็พวกนี้จะมีพวกหินปูนอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นจะต้องตัดในส่วนตรงนี้ออกไปให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยๆเข้าไป
ครับผม
ตามทางของเส้นประสาทที่ผ่านให้เส้นประสาทนั้นมีรูที่ขยายใหญ่มากขึ้น
ครับ
แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งก็คือในคนที่เป็นกระดูกหลังเสื่อมเนี่ยกระดูกหลังจะค่อนข้างเคลื่อนไปมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเอากระดูกที่ออกเนี่ยก็ยิ่งทำให้กระดูกนั้นยิ่งเคลื่อนมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นการรักษาก็คือ
อืมครับ
ต้องใช้อาจจะต้องใช้เป็น โลหะเนี่ยยึดระหว่างกระดูกด้วยนะไม่ให้กระดูกนั้นเคลื่อนไปมา
หมายถึงหลังจากเอาหินปูนเอากระดูกส่วนที่ไปกดทับเส้นประสาทออกนะครับ
ครับ
ต้องใส่เหล็กดามไว้ด้วยฮะ
ใช่โดยทั่วไปนะแต่ว่าคือปกติในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็คือเอาพวกกระดูกออกแล้วก็ใช้กระดูกเนี่ยเป็นตัวเชื่อมอยู่ตรงบริเวณเนี่ยนะครับเอากระดูกที่ตัดออกมาเชื่อมเพื่อว่าให้คือคล้ายๆกับเป็นการเร่งกระบวนการของการเสื่อมของกระดูกสันหลังให้จบเลยก็คือให้กระดูกนั้นเชื่อมติดถาวรแล้วก็พอกระดูกไม่เคลื่อนต่อไปก็หินปูนก็จะไม่เคลื่อนมามากขึ้นนะ
ครับ อืมครับ
ฉะนั้นโดยทั่วไปสมัยก่อนก็คือเขาจะเอากระดูกที่ตัดออกเนี่ยมาอยู่ด้านข้างพอสักประมาณ 3-4 เดือนกระดูกก็จะติดแข็งกับกระดูกส่วนนี้กระดูกก็จะไม่เคลื่อนแต่ว่าในช่วง
ครับผม
3-4 เดือนนี้อาจจะต้องมีใช้ที่ประคองหลังไว้ไม่ให้ขยับไปมา
ครับ
แต่ว่า ไม่ว่าประคองยังไงกระดูกข้างในก็อาจจะเคลื่อนแล้วก็อาจจะไม่ติดได้แล้วก็ในสมัยเนี้ยปัจจุบันก็คือเขาใช้เหล็กยึดไว้เลยนะข้างในทำให้กระดูกไม่เคลื่อนไปมาแล้วก็สามารถไม่ต้องมีอะไรประคองหลังไว้ก็สามารถลุกเดินอะไรได้ปกติเหมือนคนทั่วไปแต่ว่ามีเหล็กยึดไว้ข้างในกระดูกก็จะติดเร็วมากขึ้น
แล้วเหล็กนี่ยึดตลอดชีวิตไหมฮะหรือว่ากี่ปีแล้วเอาออกฮะ
จริงๆก็อาจจะไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับแต่ว่าถ้าอยากจะเอาออกก็ประมาณ2 ปีก็เอาออกได้
ครับผมเอ้ผมทราบมาว่ามีการผ่าตัดที่ ไม่มากอย่างที่ว่านี้ฮะ
ครับคือปกติแล้วโดยหลักการเนี้ยในคนทั่วไปเวลาถ้าแอนหลังปุ๊บช่องเนี้ยก็จะแคบลงนะครับแล้วก็ทำให้กดทับเส้นประสาทก็จะมีอาการแต่ว่าในปัจจุบันก็คือจะมีคล้ายๆกับเป็นโลหะเนี้ยคั่นระหว่างกระดูกตรงเนี้ยคล้ายๆกับทำให้กระดูกนั้นเหมือนกับยืดออกมาเหมือนกับคนที่ก้มหลังอยู่ตรงบริเวณเนี้ยก็คือเป็นการรักษาคนไข้แบบ
ครับ
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะก็คือฉีดยาชาแล้วผ่าไปปุ๊บแล้วก็เปิดตรงนี้แล้วก็ใช้เหล็กเนี้ย ดามตรงนี้ไว้เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับคนตรงบริเวณนี้ก้มอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคนไข้แอนหลังยังไงหรือว่าเดินยังไงตรงนี้ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ช่องนี้ก็จะเปิดกว้างอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะไม่มีอาการอะไรมากขึ้นนะ
การผ่าตัดแบบนี้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะฮะ
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลผ่าก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะแล้วก็กลับบ้านได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะต้องเลือกคนไข้ที่ดีนะก็คือเป็นแค่ระดับเดียวแล้วก็ข้ออะไรก็ยังค่อนข้างดีอยู่เยอะนะ
อ๋อ ครับผม อ้วนๆนี่ทำการผ่าตัดแบบที่2 เล็กๆนี้ได้ไหมฮะ
ยาก ยากครับยากแล้วก็ส่วนใหญ่เวลากระดูกกดทับเส้นจริงๆในคนอายุเยอะๆหรือว่าคนอ้วนเนี่ยมักจะเป็นเยอะแล้วเพราะฉะนั้นบางทีก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ถ้าจะให้ผ่าจริงๆก็คือเนี่ยเน้นกระบวนการให้ตัดตรงกระดูกที่กดทับเส้นออกแล้วก็เชื่อมกระดูกให้เสร็จกระบวนการของการเสื่อมของกระดูกนั้นไปเลยดีกว่า
อืม อ๋อก็แสดงว่าวิธีการผ่าตัดแบบเล็กอย่างที่สองที่แนะนำนี่ก็จะต้องพิจารณาเป็นรายๆไป
ใช่หรือไม่ก็ใช้ในกรณีที่คนไข้ดมยาได้ไม่นานนะคนไข้ที่เป็นเบาหวานโรคหัวใจอะไรพวกเนี้ยเสี่ยงต่อการดมยานานๆเพราะว่าเวลาผ่าตัดเนี่ยต้องใช้เวลานานนะบางที3-4 ชั่วโมงงั้นถ้าคนที่เป็นโรคหัวใจหรือเป็นเบาหวานหรือเป็นอะไรที่เสี่ยงต่อการดมยาสลบนานๆไม่ได้เนี่ยก็อาจจะใช้ลักษณะอย่างนี้ได้
ครับ ครับผม ครับผมคราวนี้ถ้า ผมเชื่อว่าจะมีการ รักษาโดยวิธีที่ เหมือนยังไงเป็นแพทย์ทางเลือก
ครับ
เช่นยกตัวอย่างเรื่องของการใช้ กายภาพบำบัด
ครับ
การดึงเอว
ครับ
นะครับการฝังเข็มหรือการนวดแพทย์แผนไทยไม่ทราบว่าสองสามอย่างนี้พอช่วยได้ไหมฮะ
อือฮึ คือจริงๆถ้าที่ทราบมานะที่ช่วยได้บางส่วนก็คือการยืดกระดูกเนาะเพราะเวลายืดปุ๊บช่องเนี่ยก็จะกว้างขึ้นเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ป่วยสบายขึ้นแต่ว่าถ้าเมื่อไปใช้งานหรือว่าใช้ไปสักพักหนึ่งก็
กลับมาเหมือนเดิม
อาจ จะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
แล้วก็ในส่วนของอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้ดีแล้วก็หายโดยที่คนไข้อาจจะไม่ต้องผ่าตัดก็คือการฉีดสเตียรอยด์
ครับ
ฉีดเข้าไปในพวกไขสันหลังตรงบริเวณเนี้ยก็
ตำแหน่งไหนฮะ
ตรงจริงๆการฉีดก็มีหลายๆแบบนะก็คือฉีดเฉพาะที่ตรงตำแหน่งที่มีพยาธิสภาพเลยหรือไม่ก็ฉีดเข้าไปตรงบริเวณที่ก้นกบตรงนี้ครับ
ครับ
ฉีดเข้าไปตรงบริเวณเนี้ยให้ สารสเตียรอยด์เนี่ยเข้าไป หล่อตรงบริเวณที่เส้นประสาทที่มีการอักเสบเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีช่องอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ งั้นก็ฉีดเข้าไปตรงนี้เลยแล้วก็พอเข้าไปเคลือบปุ๊บตรงเนี้ยก็จะลดการอักเสบของเส้นประสาทที่ถูกกดพอเส้นประสาทยุบบวมอาการปวดก็จะค่อยๆดีขึ้น
ครับผม
แต่ว่าลักษณะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ลักษณะพวกนี้ก็คือจากที่ทราบมาก็คือเป็นแค่ อาการดีขึ้นชั่วคราวแค่นั้นเองแต่ว่าสุดท้ายก็คือถ้ายังต้องใช้งานเยอะคือทุกคนจะต้องขยับบิดไปมาอยู่แล้วเพราะงั้นโอกาสที่จะเป็นอีกนั้นก็มีอยู่ตลอดเวลา แล้วก็การฉีดสเตียรอยด์เนี่ยฉีดเยอะๆก็อันตรายนะเส้นเอ็นเปื่อยขาดง่ายกระดูกผุแล้วก็คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยฉีดเยอะๆทำให้น้ำตาลขึ้นบางทีไตเสื่อมตัวบวมอะไรขึ้นมาอันตราย
ครับ โดยปกตินี่คนหนึ่งคนนี้สามารถฉีดได้ไม่เกินกี่ครั้งฮะ
ส่วนใหญ่3 ครั้ง
ครับผม ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์นี้เนี่ยผมกำลังสนทนากันอย่างสนุกสนานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังโดยเฉพาะเรื่องของโรคกระดูกเสื่อมและกดทับเส้นประสาทกับอาจารย์นายแพทย์อนุสรณ์ ศิปิพงศ์ แพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะครับแต่ด้วยเวลาอันจะจำกัดนะครับในสัปดาห์นี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับแล้วพบกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หาดใหญ่เคเบิล 93 ให้มากกว่าที่คุณคิด 70 ช่องแห่งสาระความบันเทิง หนัง ความรู้ เพลงฮิตติดชาร์ต การ์ตูนสำหรับคุณหนู ทันกระแสข่าวสารบ้านเมือง วาไรตี้ กีฬาทุกแมตช์ หาดใหญ่เคเบิล 93 074 364 142 และ 074 221 223 4